暗夜在灵魂疯狂生长，思念铺成网，不敢相望，却又贪恋你目光。时间遗落许多过往，繁华和凄凉，要看够了四时荒唐，才还你脸庞。
ถนนเส้นนี้ไม่ใช่ทางไปคฤหาสน์ตระกูลไต้นะ
เอากระเป๋ามา
นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
อีกเดี๋ยวก็จะรบกันแล้ว
ฉันไม่สนเลย เอามาเดี๋ยวนี้ ปล่อยนะ เอามา
หน้าตาสวยดีนะเนี่ย
ถอยไป ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ฉันจำได้ว่าฉันถูกคนลักรถทำร้าย หลังจากนั้น
หรือว่าไต้ซื่อเหยาไม่ได้บอกเธอ ว่าให้อยู่ในกรงที่กหาตระกูลต้าอย่างว่าง่าย เป็นคุณนายอย่างเงียบเงียบไป เธอชอบหนีออกมาข้างนอกอยู่เรื่อย เธอต้องการอะไรกันแน่
ไม่ใช่เรื่องของนาย
ชี้กลับไป
ข้างนอกยังมีคนลักรถแบบนี้อีกเป็น10 คน พวกเขาทุกคนอยากปล้นเงินเธอก่อนแล้วค่อยปล้นตัวเธอ เธอยังกล้าออกไปอีกไหม
ฉันไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เชื่อไหมว่าถ้าออกไปฉันจะหักขาเธอ ฉันพูดกับเธออยู่มองหน้าฉันสิ
ฉันกำลังสั่งสอนเธออยู่นะ ต่อไปที่อันตรายแบบข้างนอกนั้นอย่าไปบ่อย เข้าใจไหม
ฉันไม่มีอารมณ์มาเล่นเกมกับคนบ้าอย่างนายหรอกนะ แต่ในเมื่อวันนี้เจอนายแล้ว ฉันมีเรื่องจะถามนาย
ว่ามาสิ
อาเซิง สิ่งที่นายเคยบอกฉันมีเรื่องโกหกบ้างไหม
จริง7 ส่วนเท็จ3 ส่วน
แล้ววันนี้ที่นายช่วยฉันคือเรื่องจริงไหม
จริงสิ
งั้นสมุดบันทึกการเดินเรือเล่มนั้นคือ
แน่นอนว่าของจริงสิ
แล้วนายเคยอ่านสมุดเล่มนั้นไหม
ฉันเอามาแล้วก็ให้เธอเลย ฉันจะอ่านมันไปทำไม
งั้นสมุดเล่มนั้นมีทั้งหมดกี่เล่ม
เธอกำลังสอบสวนฉันเหรอ
ฉันช่วยเธอ เธอกลับมาสอบฉันเหมือนสอบนักโทษ ถ้ารู้แต่แรกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เนคุณ ฉันน่าจะปล่อยให้คนลากรถนั่นข่มเหงเธอไปเลย
ฉันช่วยชีวิตเธอไว้นะ เธอไม่คิดจะขอบคุณฉันหน่อยหรอ
ขอบคุณ
ขอบคุณด้วยปากสิ นี่ฉันวิ่งหาตั้ง10 กว่ากิโลถึงหามาให้ได้ ฉันนึกว่าคุณนูชินจะกินอะไรหรูหรา สุดท้ายก็ใช้เงินฉันไปไม่กี่เหรียญทองแดง ขนมไหว้พระจันทร์สมัยเด็กฉันคืนให้แล้วนะ ถือว่าเราไม่มีอะไรแล้วนะ ลองชิมดูสิ
และของดีไม่ได้อยู่ที่ว่ามีราคา แม้ขนมไหว้พระจันทร์จะถูก แต่มันคือรสชาติของความพร้อมหน้า
คิดถึงบ้านเรา
เปล่า ฉันนึกว่านายจะเลี้ยงอาหารมื้อหรู สุดท้ายก็ได้แค่ขนมไหว้พระจันทร์
อยากกินอาหารหรูก็มีอยู่หรอก อยากกินอะไร
ฉันอยากกินปลา
ปลา
หลังบ้านตระกูลชิงมีแม่น้ำสายหนึ่ง พ่อฉันชอบไปตกปลาที่นั่น พอตกได้แล้ว แม่ฉันก็จะทำปลาให้พวกเรากิน
เธอไม่พูดฉันคงลืมไปแล้ว พอดีที่เย่หวงโฮเพิ่งได้ปลาสดมาลัดตัวหนึ่ง ไม่กินคงเสียดายแย่ เดี๋ยวฉันไปทำให้
นายจะทำเองเหรอ
ฉันจะโชว์ฝีมือให้เอง ไม่นาน ไปที่หอจูเชียนซื้อแซลมอนส่งมาให้ฉันจานหนึ่งจำไว้นะต้องออกทางประตูหลัง เร็วๆ
ถ้าไม่ใช่ว่าเคยสนิทกับท่านแม่ทัพใต้เมื่อหลายปีก่อน มื้อนี้ฉันคงไม่มาแน่
ผมขอบคุณที่ให้เกียรติมาครับ
นายไม่ต้องเกรงใจกับฉันหรอก หน้าฉันไม่สำคัญ หน้าของจอมพลหลิวต่างหากที่สำคัญ นายทำให้หลานชายเขาขาหัก ให้หลานชายเขาแขนหัก ก็เท่ากับว่าตบหน้าจอมพลหลิว แล้วจะเรียกว่ามาให้เกียรติได้ยังไงล่ะ
จอมพลน้อย
ตอนนั้นสถานการณ์คับขัน ดึกแล้ว ก็มองหน้าไม่ชัด ฉันว่ากระสุนของจอมพลน้อย กลับแม่นมากเลยนะ
ถ้ากระสุนผมแม่นขนาดนั้นจริงแล้วก็ เกรงว่าคงจะ เจาะเข้าที่หัวไปแล้ว
ซื่อเหยา พูดอะไรแบบนั้น
เด็กทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ผิดก่อนแล้วค่อยหาทางเจรจา เรื่องแค่นี้ยังไม่เข้าใจอีกหรอ
เด็กคนนี้นี่นะ ซื่อชงอย่าถือสาเด็กมันเลย ดื่มกับฉันสักแก้ว
คืนนั้นก็อยู่ที่ร้านนี้หรอ
ข้างนอกนะ
มีเรื่องหนึ่งที่ฉันสงสัยมานาน นายเป็นถึงจอมพลน้อย ผู้ครองทั้งเมือง นายชั่งน้ำหนักสถานการณ์นี้ยังไงกัน สองเมืองนี้เดิมทีก็แยกชัดเจน ความคิดเห็นไม่ตรงกันอยู่แล้ว ยังดันเลือกเวลาสำคัญนี้ ไปทำร้ายหลานชายท่านจอมพลอีก ไม่สนใจความปลอดภัยของชาวเมือง แค่เพื่อพนักงานคนหนึ่ง เป็นความผิดของผม สิ่งที่ควรชดใช้ก็ต้องชดใช้ ถ้ามีแบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็อาจจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีก
แบบนี้สิถึงถูกต้อง
สว่าง นี่ได้
อาหารดีๆทั้งจาน อย่าให้ผู้หญิงคนเดียวมาทำลายบรรยากาศเลย ให้เกียรติผมหน่อย ต่อไปเราก็ถือว่ามีบุญคุณต่อกันแล้ว
นับถือเลย
ใช่แล้ว อย่าให้เรื่องแค่นี้มาทำลายความสุขเลย
มาดื่มกันหน่อย